ใครกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอให้รวย
ขออนุญาตจับไพ่แทนคุณคนวันเสาร์นะคะสิบใบเพื่อตรวจสอบดวงชะตาในช่วงเดือนธันวาคมนะคะขอให้ไพ่ออกมา energy ดีแล้วก็แม่นยำนะคะสิบใบค่ะ หนึ่งนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะ เจ็ดค่ะ แปด เก้านะคะ สิบนะคะ โอ้โหใบแรกออกมาเป็นเก้าดาบอะคุณขา ใบที่สองออกมาเป็นแฮงแมน คนวันเสาร์ ปวดหัวนะเนี่ยไม่สบายไมเกรนนะคะอ่าใบที่สามออกมาเป็นสามไม้เท้านะคะใบที่สี่ออกมาเป็นห้าดาบ ใบที่ห้าออกมาเป็น อัศวินถือดาบนะคะใบที่หกออกมาเป็น สี่ถ้วยนะคะเจ็ดเป็น เด็กถือไม้เท้า เก้าเป็น เด็กถือเหรียญนะคะ แล้วก็อ่ะแปดเป็นเด็กถือเหรียญเก้าเป็น คิงไม้เท้านะคะสิบเป็นไพ่พระนะคะอ่ามาดูกันนะ เขาบอกว่าช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะคุณคนวันเสาร์ต้องระวังเรื่องของอาการเจ็บป่วยที่เกี่ยวกับเรื่องของความดันโลหิตสูงนะคะไมเกรนนะคะความคิดความเครียดต่างๆนะคะความตึงเครียดนะคะอาการปวดต่างๆนะนะคะปวดหลังปวดข้อปวดสะบักปวดเอวปวด เนื้อปวดตัวนะคะก็เป็นได้นะคะนะก็จะป่วยอ่ะอาจจะป่วยได้คนวันเสาร์นะคะต้องระวังไม่สบายนะคะนะ อ่าหรือว่ามีเรื่องเครียดเรื่องกังวลใจ สองอย่างถ้าไม่ป่วยก็กังวลนะคะมีเรื่องเครียดนะคะนะเรื่องของบริวารบริวารออกมาเป็นดาบทั้งคู่นะคะถ้าใครที่แต่งงานแล้วมีแฟนแล้วนะคะระวังแฟนจะต้องไปอ่าเขามีปัญหาอยู่แหละนะเขามีปัญหาหรือว่ามีเรื่องของ การรับภาระเยอะๆนะคะแฟนต้องไปเคลียร์ปัญหาให้คนอื่นหรือว่าต้องไปรับหน้าเสือรับปัญหาหรือว่าต้องไปเก็บตามเช็ดตามล้างให้กับผู้อื่นนะคะนะประมาณนี้นะคะหรืออีกในหนึ่งก็คืออาจจะแบบว่าประมาณว่าหาคนช่วยยากอะทำงานภาระอะไรอย่างเงี้ยทำอยู่คนเดียวนะคะนะส่วนบริวารอีกกลุ่มหนึ่งก็ใจร้อนค่ะนะคะนะใจร้อนนะคะต้องอ่าทำอะไรเร็วๆตัดสินใจเร็วๆขับรถเร็วๆนะคะก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะคะอ่านะในส่วนของสิ่งที่คุณจะต้องพบเจอแน่ๆนะคะ อ่าในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะอาจจะเป็นเรื่องของการเดินทางนะคะนะความมั่นคงความเจริญมากขึ้นในหน้าที่การงานนะคะเนี่ยตัวนี้นะคะนะอาจจะมีคนที่จะต้องออกไปดีลลูกค้าอาจจะไปพบลูกค้าในใหม่ๆนะคะเพื่อที่จะ ขยับขยายหรือว่าทำให้ อ่าเรื่องของความเจริญทางด้านหน้าที่การงานมันดีมากขึ้นนั่นเองนะคะนะบางคนก็วางแผนละนะคะวางแผนที่จะมีแผนและที่จะต้องเออเดี๋ยวฉันจะทำอันนี้ฉันจะไปดีลกับคนนั้นฉันจะไปพบลูกค้าคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะบางคนก็วางแผนที่จะต่อเติมขยายสาขาใดๆนะคะนะทีนี้ความหวังของเราเนี่ยมันบางทีเราหวังไว้เยอะนะคะมันก็อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวังซะเยอะนะคะมันอาจจะเป็นแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะก็อาจจะมีหงุดหงิดไม่ได้ดังใจบ้างในช่วงเดือนธันวาคมนะคะนะ มาดูเรื่องของอ่าปัญหาอุปสรรคและแนวทางการแก้ไขนะคะเขาบอกว่าเรื่องของการอรอคอยนะคะมันจะเป็นปัญหาของคุณนะคะในช่วงเดือนธันวาปัญหาไม่หนักหรอกนะนะจริงๆแล้วนะคะก็คือเรื่องของการรอคอยนะคะประมาณนี้เองนะคะ ส่วนแนวทางการแก้ไขก็คือเดี๋ยวก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะคะนะคะถ้ารอคอยเงินก็จะมีคนเข้ามา หยิบยื่นนะคะหรือว่าเดี๋ยวมันก็ได้นะคะประมาณนี้นะคะนะรอคอยข่าวก็จะมีจะมีคนเอามาให้นะคะจะมีคนมาบอกข่าวดีนะคะประมาณนี้นะคะนะส่วนเรื่องของความคิดภายในใจก็คือคุณเน้นเรื่องงานแหละนะดูท่าทางแล้วนะคะจิตใจฝักใฝ่อยู่กับงานอยากมีงานที่มั่นคงแล้วก็อ่าทำไปได้นานๆนะคะอยากจะแบบว่าอ่าเรียกว่า ยึดยึดกับงานที่เป็นหลักได้จริงๆประมาณนี้นะคะอยากจะมีความเจริญในหน้าที่การงานว่างานถึงขั้นสุดเลยนะคะอ่าสุดท้ายไพ่จบที่ Hierophant นะคะนะคุณควรสวดมนต์ไหว้พระนะคะเพราะว่าสิ่งนี้ทำแล้วจะขึ้นกับคุณมากๆนะคะอาจจะมีเรื่องของการทำบุญในเดือนนี้นะคะเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะมีเรื่องของการปลีกวิเวกเรื่องของการปรงต่างๆมีความเมตตามากขึ้นนะคะมองทุกอย่างเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะนะหรือ ไปร่วมบุญทำบุญกันนะคะในช่วงเดือนธันวาคมอีกในหนึ่งก็คือเขาบอกว่าคุณมีผู้ใหญ่นะคะหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองอยู่นะคะประมาณนี้เลยนะคะอ่ามาดู keyword การสิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องของความกังวลทุกข์ใจใดๆแล้วก็อาการป่วยนะคะอาการปวดหัวไมเกรนความดันต้องระวังนะคะอืม นะคะเรื่องของบริวารบริวารเขาก็มีภาระของเขาอะเนาะนะคะเขาแต่เขาก็จะต้องทำและผ่านมันไปได้ด้วยตัวเองนะคะอ่าส่วนปัญหาของคุณก็ไม่ได้หนักหนาอะไรถ้ารออะไรบางอย่างอยู่ก็รอไปก่อนนะคะเดี๋ยวมันก็จะมีการมาถึงซึ่งสิ่งนั้นๆนะคะนะแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระทำบุญจะให้คุณกับคุณมากๆเลยนะคะมองอะไรก็ให้ปรงๆนะคะให้คิดว่ามันเป็นธรรมชาตินะคะในช่วงเดือนนี้สิ่งที่ต้องระวังที่สุดคือสุขภาพนะคะนะตามนั้นนะคะไม่มีอะไรมากไปกว่านี้นะคะจบแล้วนะคะอ่าเป็นยังไง